สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ วันนี้เอาไก่หนุ่มพม่าง่อนนะครับเพิ่งจับเพื่อนฝูงมาให้ชมหนึ่งตัว ตัวนี้อายุ 7 เดือนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ 2.5 โล ไก่สวยนะครับ แบบดี กระดูกโครงสร้างดีนะครับรอยชน 26 สบายนะครับ ตัวนี้ ดูครับ จับดีนะครับ ปีกเต็มสองข้างนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนินะครับ ชุดนี้ตามสายก็จะเป็นไก่หงอนได้ขางได้นะครับ ปากไหวเบอร์แข้งดีครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สนใจก็กดไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ดูครับรอๆเลยนะครับตัวนี้ ชุดพี่ผลงานดีนะครับ ชุดนี้ เป็นไก่เร็ว แม่นครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยครับ ขอบคุณครับ